สวัสดีค่ะ ชื่อ suthamas_nt ชั้นม.5/6 เลขที่ 1 วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำถังหูลู่หรือว่าสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกันนะคะ ก็จะมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้างก็ไปรอชมกันเลย ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าเรามีใช้วัตถุดิบอะไรในการทำครั้งนี้บ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นนี่ค่ะ สตรอเบอรี่พันธุ์ไหนก็ได้นะคะ ไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่คนชอบ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาล กับไม้แหลม ใครจะใช้ไม้แหลมยาวกว่านี้ก็ได้ หรือว่าใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรามีแบบนี้ แล้วก็เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าแบบบริสุทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาสตรอเบอรี่มาล้างน้ำให้สะอาดกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เปิดน้ำใส่ถ้วยนี้ได้เลย พอล้างเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาแยกตัวมันกับก้านมันออกนะคะ แบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้เราจะได้เสียบไม้ได้ค่ะ ทำให้ครบทุกลูกเลย พอล้างเสร็จนะคะ เราก็เอาสตรอเบอรี่ของเรานะคะ มาเสียบไม้แบบนี้ได้เลย นี่หนึ่งไม้ก็จะได้เป็นหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เลือกสตรอเบอรี่มาทำวันนี้6ลูกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด โอเค เราไปเสียบไม้กันเลยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปประมาณเลยครึ่งขวดนิดนึงนะคะ แล้วก็ตั้งไฟกลางๆได้เลยค่ะ พอน้ำเริ่มอุ่นๆเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ พอเหลือให้มันน้ำตาลประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ไปเคลือบได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราเคลือบน้ำตาลเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาแช่ในตู้เย็นไว้ แล้วค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงกันนะคะพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย